แล้วอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าทุกพื้นที่ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปมันยากมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยผมติดตามโลโก้สารคดีใต้ร่มพระบารมีตั้งแต่ผมเป็นอนุบาลเราก็อุ้ย เรายังมีคุณค่าที่เด็กๆคนหนึ่ง ได้ลึกถึงพี่อุป้าอุหรือจะเป็นยายอุของบางคน บางคนบอกว่าพี่อุสมควรแล้วหนูให้กำลังใจพี่อุทำดีแล้วค่ะทำดีแล้วเพราะเขาจะเห็นพี่อุคือผู้สื่อข่าวทำงานมายาวนานเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสนั่นคือมันมาจากหัวใจพี่จริงๆที่พี่ เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทแล้วพี่ทุกก้าวย่างของ
ได้มีค่ะ
พระยุคลที่ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปคือเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่พี่อุได้เรียนรู้จากพระองค์ท่านทำให้พี่อุ มีชีวิตที่ดีในวันนี้ มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะสนองงานพระองค์ท่านแล้วอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าทุกพื้นที่ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปมันยากมันไกล แต่นั่นคือน้ำพระราชทัยแม่ของแผ่นดินค่ะน้องกิฟนี่คือความยิ่งใหญ่ที่ชีวิตพี่อุผู้หญิงคนหนึ่งได้รับจากแม่ของแผ่นดิน